ตื่นแล้วครับ ตื่นมาพอดี เอ่อ เตรียมเสื้อผ้านะครับ เก็บกระเป๋านะครับ เก็บกระเป๋าหนึ่งใบ ว่าจะไปหลายกับบ่นี่ เก็บเสื้อผ้านะครับ ยัดใส่กระเป๋า
มีอะไรหนีจากบ้าน
นั่นแหละครับ เศร้าวะครับ เมียว่าไปไปพุ่นเลยว่าซั่นเมียว่า <laughs> โอ้เล่นนะครับ พอดีเห็น มันสิยากก็คือวัน วัน ศุกร์กับวันเสาร์นะครับ คือเวลาอนุมัติมัน ก็เลยเปลี่ยนลองเปลี่ยนระบบใหม่คือ วันศุกร์และและแรกนี่คืออนุมัติฮอดแจ้ง ลองเบิ่งว่ามันสิทันใจพี่น้องบ่นะครับ ก็เลยสิไป นอนพุ่น พอดีหัวหน้า อ่าสองคนเพิ่นบอสสองคนเพิ่นเลยว่ามานอนพี่เบิ่งว่า ก็ดีคือกันนะครับ ไปนอนหั่นก็ บ่ได้เที่ยวกับบ่เสียค่าน้ำมันปานใด นะครับก็คงจะไป นอนอยู่หั่นล่ะครับ ส่วนหม้องนอนอยู่ไสนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันบ่ใช่ปัญหาสำหรับผม นอนอยู่ไสก็ได้นะครับ บ่แม่นเมียไล่ออกจากบ้านนะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเดะ นะครับ <laughs> ก็คือไปอ่าเฮ็ดภารกิจให้มันแล้วนะครับ อันนั้นอันนี้แม่นไล่ออกจากบ้านผมก็บ่ได้งึดเดะ เห็นบ่นี่ ถุงนี่ บ่แม่นถุงผ้าเด้นี่รู้จักอยู่ตัวนี่ เห็นบ่นี่ เป็นใบเป็นใบอยู่นี่ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่นนะครับ อ่ะสวัสดีค่ะ อามาออมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไง
สวัสดีค่ะเลยลูก
สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มันตื่นนะครับมันพอสินอนเดึกกะสร้างข่อยก็สิตื่นมากวนนะครับ อ่ะใครยิ้มยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานค่ะหน่อย อ่ะสวัสดีค่ะ
อุ๊ยเห็นตัวเองเหรอ
สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อารมณ์ดีมีเมื่อคืนมันงอแงมาลูกใครใครงอแงเมื่อคืนหนูงอแงเหรอ
อืม งอแง
เออเอาใจเหรอเอาใจเหรอ คนอะไรเอาใจใจหน่อยเฮ้อเพี้ยเพี้ยเลย <laughs> นะครับ เอาโอเคเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะ เอ้ยพ่อทำงานก่อนนะอ่ะจุ๊บเหม่งมันจุ๊บเหม่งมันดูชื่นใจ <laughs> ชื่นใจ <laughs> เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนปูนผมได้แล้วโอเคค่ะเดี๋ยวไปสำนักงานครับผมป่ะ โอเค ถึงแล้วครับ หอดที่ทำงานเรียบร้อยนะครับ ถึงที่ทำงานแล้วเออ บางทีหลายคนอาจจะว่าเอ้ยบางทีคือถ่าย ภาพ อันนั้นอันนี้ นะครับบางทีผมบ่ ผมบางทีผมหลังๆมาผมยอมรับมันเริ่มมี มันเริ่มยากนะครับคือคืองานมัน บ่มีแค่ที่เท่าที่เฮ็ดแล้วครับคือบางทีเราก็ค่อยๆเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเพิ่นให้ให้ได้หลายที่สุดนะครับตอนนี้ผมก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปมากมาย โดยมากสิเห็นถ่ายก็คือ อ่ายามออกไปธุระอีหลีแล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะการวอล์กนะครับ วอล์กคือคือเว้าเว้าจั่งซี้แหละครับ ก็คือบ่ได้ไปหาถ่ายกับผู้นั้นผู้นี้เพราะว่า ยากนะครับยากงานเจ้าของอยู่ คือคือระบบที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้คือหนึ่ง สมมุติว่าไลฟ์สดแล้วนะครับ พอไลฟ์สดปุ๊บผมต้องเอาไฟล์งานตัวนั้นน่ะจากไอ้บ่าวผู้ไทยเนี่ย มาลงนะครับมาลงที่ที่คอมพิวเตอร์ พอลงแล้วปุ๊บ ผมก็มารัน รันเพื่อใส่ลายน้ำ ต่างๆนะครับใส่แล้วปุ๊บก็ต้องมานั่งตัด คือเฮ็ดเทื่อหนึ่งเนี่ย เอ่อ คือการไลฟ์สดมันยาว สี่ห้าชั่วโมง สี่ห้าชั่วโมงนี่ถ้าเป็นความจุของคอมเขาเอิ้นเป็นจิกเนาะ มันทั้งเบิดนี่คือเกือบร้อยจิกในร้อยจิกนั่นที่นี่เพื่อสิมาลั่นวิดีโอออกนี่ครับคลิปออกนี่ คือคือคือเส้นเดียวนี่ยาวเลยนี่ร้อยไอ้ทั้งเบิดแปดสิบแปดสิบเก้าแปดสิบห้ามึงแล้วแต่ กว่าสิลั่นแล้วนี่เครื่องมือผมนะครับ มันใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าเพราะคือลั่นแต่มันก็ก็ก็ซ่าอยู่แล้วเพราะเพราะผมใส่ลายน้ำ โฆษณาโน่นนี่เข้าไปนี่ มันก็ยาวไปกว่าเก่าอีกนะครับที่นี่เขาก็นั่งต้องต้องนั่งเบิ่งมันนำแล้วก็ ไปเลือกรูปนะครับ คือผมต้องเขียนไว้อยู่แล้วว่า คือไลฟ์สดเสร็จแต่ละรอบเนี่ยผมต้องเอาสคริปต์มานะครับแบบนี้ แล้วก็มานั่งเรียง นะครับมันก็มันเบิ่งคือง่ายเนี่ยแต่ว่าก็จริงๆเอาจริงๆถ้ามันเฮ็ดงานอีหลีก็คืออย่างผมต้องเป็นคือต้องมาจดนะครับว่า อ่าทั้งเบิดนี่คืออย่างรอบนี่ อะไรเป็นตัวเด่นในรอบนั้นเราก็จะตัดไว้ตัดไว้ นะครับ พอตัดแล้วก็ต้องไปทำรูปก็คือหารูป หารูปแล้วต้องมานั่งคิดแคปชั่นว่า ตรงนี้สิเขียนว่าจั่งใด ต้องมานั่งคิดเองเขียน แล้ว คือคือเราทำงานสิไปนั่งถ่า ถ้าแต่บอร์ดสั่งมันไม่ใช่นะครับผมต้องเฮ็ดเอง คือสมมุติผมก็เฮ็ดเองนะครับเว้นแต่บางอันว่าเออ บอร์ดเพิ่นสั่งว่าเออแพ้วไอ้อ้ายเอาอันนี้ลงก่อนเด้ออันนี้ลงก่อนมันจะมีแค่คลิปสองคลิปที่เด่นๆที่อาจจะเพิ่นจะอาจจะสั่งแต่ว่านอกนั้นเพิ่นสิบ่ได้สั่งเพิ่นสิปล่อยผมจัดการเอง นะครับ ก็คือเราก็จะตัด นะครับมาปุ๊บก็สิตัดเป็นช่วงเป็นช่วง สมมติว่าช่วงที่แปดช่วงที่แปดนี่คืออะไรเด่นปุ๊บเราก็มาตัดนะครับตัดเสร็จปุ๊บใส่ได้น้ำ ใส่ได้น้ำแล้วปุ๊บหมายถึงว่ามันจะมีอ่าครีมมีนั่นนี่นี่นี่นะครับนั่นคือเขาเอิ้นมาได้น้ำแล้วที่นี่ก็หลังจากนั้นก็มา มาแต่งเสียงนะครับที่ที่เราเราบันทึกแล้วมันดีมันก็ดีอยู่แต่ว่าเราต้องมาเอ่อเฮ็ด master มันขึ้นเพื่อให้มันแตะ คันบอกไปก็สิอีกละบางคนก็สิบ่ฮู้แต่คนที่รู้ก็เยอะอยู่ คือคือผมต้องให้มันแตะอยู่ถ้ามันอยู่ในอ่า วี ยู ไฟ วี ยู มันสิมันสิบอกว่าอ่าศูนย์ ดี บี นะครับแตะศูนย์ ดี บี ก็คือเฮ็ดให้มันอยู่ส่ำนั้นใส่ compress ใส่อะไรเข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นสุดท้ายคือมาเฮ็ดปก ในแต่ละคลิปพอเฮ็ดปกก็ต้องมาคิดว่ารูปใดมันมันควรสิเป็นแบบนี้แล้วก็ เขียนแคปชั่นลงไปนะครับ มันก็บ่ง่ายครับเพราะผมจริงๆก่อนหน้านั้นผมบ่ค่อยบ่ได้เฮ็ดเป็นจริงเป็นจังอีหลีแบบนี้พอพอมาเฮ็ดอีหลีก็ ยากตรงที่ว่ามาต้องมาเข้าใจ Photoshop ต้องมาเข้าใจ การตัดต่อวิดีโออีกรอบนึงนะครับก่อนหน้าก็เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าเราทำแบบเล่นๆของเราอ่ะเออ นะครับ <coughs> ก็ไม่ถึงแบบว่าโอ้แบบ เป๊ะเวอร์ขนาดนั้นไม่ใช่ผมยังต้องศึกษาต้องได้ถามน้องตุ้ยตลอดหลังๆก็ได้ถามเก่าด้วยครับถึงเราจะทำได้อยู่บางอันแล้วก็ คนอายุปานนี้นะครับบางทีมันความจำมันก็ไม่ได้แบบเป๊ะคือยังน้องๆนะครับผมก็ต้องถามน้องมันอยู่แล้ว นะครับ เนี่ยครับคือแต่ละมือผมสิอยู่ประมาณบางคนอาจจะว่าเป็นหยังคือบ่ทายกับผู้นั้นผู้นี้ คือผมยอมรับมา ผมทำงานผมบ่ได้ เป็นเน้นว่าอู้ผมต้องได้คลิปทุกวันนะแล้วก็ เหมือนเหมือนแรกๆเนี่ยผมมาเนี่ยผมยอมรับว่าตอนนั้นมันยังไม่ลงตัวเราก็ไม่ยังไม่รู้ว่าเราจะได้ทำอะไรจริงๆจังๆแต่ตอนนี้คือพ่อผมเริ่มเห็นแล้วผมลงตัวของผมแล้วเด้ในแค่เดือนเดียว เรารู้เห็นงานของเราแล้วผมก็เลยเน้นต้องให้งานออกมาเท่านั้นให้งานออกมาดีซะก่อนหลังจากนั้นอย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ แล้วบางคนบางทีว่าเอ้า คันว่าบ่เน้นถ่ายคือออกไปถ่ายนั่นนี่ ถ้าเพิ่นใส่นี่ยอมรับว่าอันนี้บ่อันแบบบ้านๆเนาะถ้าน้องใส่นี่ผมยอมรับว่าบ่ปฏิเสธนางนี่ คือว่าต้องแพ้วใส่นี่ ผมเรียนต่ำโลดเพราะว่า คือบ่ได้คิดหยังอย่างอื่นบ่ได้เอาไปเอาใจแกเด้แต่ว่า คือ บ่อีเติบคนเฮานี่ เพิ่นสิบ่ค่อยใส่กันดอกแต่ว่าพอเพิ่นใส่ก็แสดงว่าอืมนะครับก็ต้องฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น ก็จบนะฮะคือจังเอารถไปเฮ็ดในเด้ออ้ายอันนี้ไปเฮ็ดนั่นคือ เอ่อเฮาก็ อืมเพิ่นก็สิไว้ใจประมาณว่าเออจังซี่เพราะว่ารถคันละแพงๆบางทีเรา ก็ต้องให้คนที่สนิทชิดเชื้อเพื่อว่าเอาไปเฮ็ดให้นะครับ <coughs> แล้วก็นี่นะครับเฮ็ดงานเพิ่นก็ปล่อยนะครับอ้ายเฮ็ดโลดอันนี้อันนี้แต่ว่าโดยมากทุกอย่างก็เสนอเพิ่นก่อนอยู่ดอก บ่ว่าแต่คิดใจเองนะครับนี่แหละผมก็เลยกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็นของ เอฟ ซี คู่จิ้น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้าน เอฟ ซี น้องแพ้วหรือว่าหลายๆคนที่ผมถ่ายคลิปนำแต่ว่าหลังๆมาบ่ได้ถ่ายเพราะว่า ผมอยากให้งานออกมาเสร็จก่อนนะครับ ส่วนที่ส่วนของเจ้าของนี่คือค่อยว่ากัน แต่ว่าทางงานตรงนี้ลุล่วงเสร็จไปด้วยดี ผมก็ดีใจนะครับ นั่นคือเราภารกิจเราสำเร็จแล้ว บ่นะภารกิจเจ้าของบ่สำเร็จไปดันไปเฮ็ดแต่ห้องเจ้าของนี่มันมันมันเหมือนผมเห็นแก่ตัวนะครับ มันมันไม่ถูกต้องนะครับ ผมก็เลยสู้ดีก็เอาเอางานเอาต้องงานเป็นหลักก่อนนะครับ ผมคิดแบบนี้เด้ อันนี้คือแบบความคิดของผมเองนะครับ คืองานงานของเพิ่นต้องแล้ว และต้องสำเร็จซะก่อน ส่วนของตัวเองเออโอเคเอาไว้ที่หลังค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าคันงานเพิ่นแล้วผมก็จบค่อยทำของตัวเองนะครับกสิได้นั่งเว้าของสิแหละครับ โดยมากนั่งเว้าแล้วก็เฮ็ดงานไปนั่งสิแหละซะโดยมากนะครับ <coughs> นะครับ ส่วนมื้อนี้ไผบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ รีบๆนะครับ รีบๆนะครับ วันนี้รับรองผมจะอยู่ยาวๆสอดแจ้งมื้อนี้ เพราะว่าเก็บเสื้อผ้ามาได้เด้อ่าบ่มันมีอะไรออกจากบ้านนะครับ <laughs> เก็บเสื้อผ้ามาคือบอกบอกบอกคุณแม่น้องออมแล้วว่าเออจะมานอนที่นี่คือคืนนี้คืนพรุ่งนี้ เพราะว่าบ่อยากให้ เอฟ ซี รอนะครับ ในการสู้ว่าซื้อบัตรจองตั๋วเขามาแล้วก็เลยบ่อยากให้เพิ่นถ่าโดเดี๋ยวเพิ่นสิจมให้อีกนะครับ ก็เลยว่ามานอนพี่นะครับกับน้องเอ็มเอาโอเคครับ ผมก็สิบอกอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมเฮ็ดงานต่อครับ ผมขอบคุณ เอฟ ซี หลายที่ยังหายังเพียงช่วยซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปอยู่ตลอดเวลาถึงสิดีบ้างบ่ดีบ้าง แต่ก็ยังเบิ่งขอบคุณหลายๆโอเคครับผมสวัสดีครับทำงานต่อกันนะครับบ๊ายบาย